HERRtv Sleeepy gamer เชิญพบกับ RAVENFIELD ภาค Urban Warfare เอ้ย Urban Patrol นะครับ อืม ตอนนี้ห้อง Operative มันกลับมาแล้วครับ เราต้องตั้งรับให้พร้อม ไม่รู้มันจะบุกจากที่ไหน โอเค Operative มันมีกองทัพแล้วก็เงินทุนหนามาก ไม่รู้ไปเอามาจากไหน เท่าที่สืบมานะครับ แต่ว่ามันเงียบเหลือเกิน เพราะมันกำลังจะเตรียมบุกเลยครับ โอเค เราไปวางกับวางกำลังป้องกัน ดูว่ามันจะบุกที่ไหน ฮะ มีการเคลื่อนไหวที่Island ครับนั่นมันฐานของเราไม่ใช่เหรอ Operative กับเราหน่วยอีเกิลสีน้ำเงิน โอเค ไปไปบุก Island ยังไงเนี่ย โอเค เตรียมพร้อมรบ เตรียมอาวุธทุกอย่างให้พร้อม โอเค เรามี จี ห้าสิบเก้า เอ สี่ ไอแกรมสองร้อย แล้วก็เรลกันนะครับ โอเค เราไปที่ฐาน ที่เกาะของเรา เตรียมตั้งรับ เลยชิปเป๋งขอลดความเร็วสูงให้ฉันด้วยลดครับ บุกความเร็วสูง พบศัตรูยานรบศัตรูครับ ไม่แล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย ยิงให้หมด ยิงให้หมด กวาดให้หมด รถไหม้หมดเลย ชน โอเค บุกไปยังจุดอื่นต่อฮึบยิงฉันเหรอโอเปอเรทีฟด้านหน้า ปืน semi-auto ไม่เป็นไร ยิงได้หมด สดชื่น ถ้าสดชื่น ระวังมันขึ้นบังเกอร์ด้านบน หาที่หลบกำบัง Operative ไม่ได้กิน ปืนกลละยึดดินแดน Operative โอ้ย มัน respawn ไหมครับท่าน ฮะ มันยึดเกาะได้เยอะแล้ว โอเค เตรียมพร้อม ไปทางนู้น มันยึดด้านบนได้ด้วยครับท่าน Railgun ตูมเจอนี่ซะหน่อย เฮ้ย ไม่ได้ใช้มานานแล้ว railgun กระกล่องกระสุนครับ โอเค minigun เฮ้ยเฟิกมันมาจากไหนวะ ด้านบนด้านบน บุกจากด้านบน โอ้ย แย่แล้วมัน ยึดฐานเรา บ้าเอ้ย ไปทางนู้นกัน มันยึดเกาะเราหมดเลย บ้าจริงไอ้ของพวกนี้นี่มัน เตรียมบุกยึด ไม่มีใครได้เปรียบใคร โอเคเร็วกันสนับสนุนด้านบน เรายึดธงได้แล้ว เอารถให้ฉันด้วย Regroup on me เอารถให้ฉันด้วย รถครับมหากาฬ รถติด เฮ้ยรถศัตรู มันเล่นบ้าอะไรกันเนี่ย ด้านบนก็มี มีรถเฮ้ยเฮ้ยปลุกอะไร รถ ศัตรู ไป โอเครถแครปติด ไหน รถยานพาหนะศัตรู เฮ้ยเก่งนักเหรอ เก่งกาจจริง ปริทีป รถอยู่ด้านหลัง เตรียมบุกเตรียมบุก โอเปอเรทีฟแม่ง จะรถแครปมหาการของข้าซะหน่อย ปึ๊บ เร็วกันมหาการ นี่กระโดดยิง เฮ้ยลูกซองอ้าไอ้บ้าไอ้ sniper โอเคเรายึดดินแดนได้แล้ว เตรียมรับพวก operative แย่แล้ว Railgun จะยึดธงเรา ไม่ให้ยึดหรอกหน้า ครับ มั่วชิบเป่ง ผมเห็นศัตรูไหม operative ยิงกระเด็นเลย ยิงคอปเตอร์ศัตรู คอปเตอร์ร่วงไปแล้ว Operative ยิงจากบนยอดเขา แย่แล้ว ยิง ว้าตกเขาไอ้บ้าเอ้ย ตายแน่ฉันโว้ย ตายชิบ ตายคักคัก พวกมันจอยยึดด้านหลังครับท่าน ไปทางนู้น เฮ้ยมาจากไหนวะ Operative จะยึดดินแดนเออ แน่ม่านควัน ระวัง Operative ทางนู้น เห็น Operative แล้วเหรอ พบด้านหน้า เราอยู่ในที่โล่ง โอเคเมาส์หมุนไม่ได้ฮะ Reloading โอ้พวกมันยึดหัวหาด แม่โจ แย่แล้วมันมีอาวุธมหากาฬ แย่แล้วพวก Operative มันยำเราชิบเป่งเลย ป้องจรวดมหากาฬของมัน อย่าฟื้นนะมึง มันจะยึดตรงนู้น เร็วกัน โอเค เร็วกัน ยานพาหนะมหากาฬของมัน ไม่มีทางอ่ะ เราไม่มียานพาหนะอะไรเลย มันยำเราชิบเป่งเลย อะไรดี Equipment ทางนู้น ศัตรูทางนู้น Reloading ปืนกลศัตรู เป็นชอมสลอนเชนะมึง เออเร็วกันไม่ไหว มันยำเราชิบเป่งเลย หนักแน่น โอเค minigun จ้า เฮ้ย minigun แบบนี้ไม่ work ฮะ minigun equipment ยิงยิงยิง ไปยึดหัวเกาะ มารอเลยทหาร เชิดหัวขึ้นแม่ไอ้ มีศัตรู เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ minigun ศัตรูกวาดให้หมด จะชนเกาะไหมล่ะ ไม่มีทางที่ทราย ยิงข้ากันละ ฮึบไอ้บ้าไอ้ โอ้ยลงแรงเกินตายหา ยามพวกมัน ครับมหาการ เรามีอุปกรณ์มหาการมาช่วยแล้ว แค่นี้ไม่แพ้ง่ายหรอก minigun มหาการ ฮึบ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 ไม่มีทางหรอก ข้าเห็นนะเว้ย minigun มหาการ โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ หลบก่อน minigun มหาการ ฉีดปลวกโอ้ยแม่เอ้ย มีอาวุธโหดไหมเนี่ย อะไรวะกีตาร์กับ minigun หัวหน้าครับ ไม่ต้องห่วงฉันฉันมีอาวุธสุดโหด อาวุธทุกอย่างจากคลังเบิกอาวุธทุกอย่างจากคลังเดิมพันด้วยอาวุธทุกอย่างที่ฉันมี ฉีดปลวกมหาการยา ฉีดปลวกมหากาฬยา ปืนฉีดปลวกมา โอ้ยปืนร้อน ได้แค่นี้ ปืนฉีดปลวกมหากาฬพวก Operative ต้องเจอพิษสงของข้าซะหน่อยเฮอร์แมน โอ้เฮอร์แมนเหรอ มันมีปืนโหดขนาดนี้เลยเนี่ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ย Operative เตรียมหนี เลิกยิงกันไปแล้ว บุก สนับสนุน น้อยแน่ เจอ minigun ของข้าสน้อยคอปเตอร์มหากาฬนะครับ อย่าลุกไอ้บ้าไอ้ Operative เตรียมเจอโอ้โอ้โอ้ไอ้บ้าโอ้โอ้ย น้อยแน่ minigun ข้าไม่ใช่มีแค่ minigun อย่างเดียว ข้ามีนี่ด้วย เอฟ จี สี่สิบสอง ปืนสงครามโลกมหากาฬ และนี่ บาย โดนปืนตัวเอง โอ้ย น้อย minigun ก็มี บุกอีเกิลบุก เอฟ จี สิบสอง โอเค reload ทำไมเนี่ย ว้า minigun ข้าจะบุกยึดดินแดนของเจ้าโอ้โหเรือเรารถเราตกน้ำครับไอ้บ้า มันเล่นอะไร เครื่องแรงเกินครับ จี สิบสอง ปืนสงครามโลกชิมไปชิมซะพวก Operative ว้า แม่นจริง แกไม่ได้มีคนเดียวนะไฟ เอส เค สี่หนึ่งหก Operative กลางพ่ายแพ้ อย่ามัน เอา เราชนะครับท่าน อย่าเพิ่งประมาท มันยังมาได้อีกเรื่อยๆ บุกยึด Operative ตัวสุดท้าย โอเค จัดการพวก Operative ได้แล้ว เรือเราใช้เรือยึดครับท่าน แจ๋วมากเออ เป็นไงหูดับเลยใช่ไหมเสียงดังระเบิดดังขนาดนั้น เออก่อนนิดหน่อยครับเสียงปืนหูดับไปแล้ว เออ ในที่สุด เฮ้อทีวีของเราก็ชนะ Operative ได้สักที ตรวจรอบเกาะดูว่ามีพวก Operative หลงเหลืออยู่ไหม หัวหน้าก็ตรวจเองดิโอ้โหสั่งหัวหน้าได้เหรอ เฮ้ย ไม่ใช่สิ พวกนายก็ตรวจรอบเกาะด้วย ลองพวก Operative ลงเรือ ถ้าพบเห็น ระบุเป้าหมายยิงได้ทันที ครับท่าน โอเค แม่คอปเตอร์ของเรา อะไรวะเนี่ย ไม่ใช่ Operative นั่นมันพวกเราครับท่าน รถจมน้ำครับท่าน ไอ้บ้าเอ้ย โอเคครับ เป็นไงบ้างกับการ รบ Urban Patrol Urban Warfare เอ้ย Urban Patrol ของ เฮ่อทีวี Sleeepy Gamer ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ และอย่าลืมติดตาม เฮ่อทีวี Sleeepy Gamer กับเกม RAVENFIELD ในตอนต่อไป ตอนต่อไปเราจะไปเจออะไรนั้น โปรดติดตามจะได้เจอกับ Operative หรือไม่ หรือว่าจะเป็นการสู้รบของหน่วยอื่นๆ โอเค ตรวจรอบเกาะไม่เจอ Operative ครับ โอเค คอปเตอร์ เอ เอช หก ของเรา โอ้โห ใบพัดกังหัน หัวหน้า เออโทษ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  ตรวจตระเวนรอบเกาะ ลาดตระเวนไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระวังพวกมันแอบดอยแอบดอย เพราะว่าตอนนี้มันพวก Operative มันกำลังจะ เตรียมบุกแน่ต่อไปแน่นอน แต่ไม่ใช่ที่นี่แน่ มันจะบุกที่ไหนต่อไปนั้น โปรดติดตาม RAVENFIELD ของ เฮ่อทีวี RAVENFIELD จบ